อย่าเพิ่งทำ team building หรือกิจกรรมสร้างกลุ่มสัมพันธ์ถ้าท่านยังไม่ได้ดูคลิปนี้ การทำกิจกรรม team building สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับมี 5 ข้อวันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับข้อ 1 ลดความขัดแย้งลดข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานแบบปกติแก้ปัญหาเรื่องสังคมเป็นพิษระบบพวกพ้องระบบติฉินนินทาต่างๆการมองคนละมุมจิตวิทยาบางอย่างทำให้เกิดคอนฟ lict หรือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานในแต่ละฝ่ายการทำกิจกรรมจะมีโอกาสได้เปิดใจข้อ 2 ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารผ่านกิจกรรมระหว่างผู้บริหารทีมงานรุ่นพี่รุ่นน้องคนเก่าคนใหม่เพราะกิจกรรมทำให้เรามีโอกาสได้สลับปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้เพิ่มทักษะหรือแสดงศักยภาพบางคนเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมีความเป็นผู้นำซ่อนอยู่และได้โชว์ศักยภาพนั้นออกมาเพราะมันไม่มีโอกาสในการทำงานปกติและข้อ 3 ได้ความชัดเจนกลยุทธ์ต่างๆเป้าหมายต่างๆที่ถูกเก็บไว้ที่ถูกเตรียมไว้ในการทำกิจกรรมจะถูกเผยแพร่ผ่านกิจกรรมนี้ซึ่งถ้าเรามีเป้าหมายที่สำคัญเรามีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งพนักงานเราใช้กิจกรรมนี้แหละครับเป็นกิจกรรมที่เราจะได้โอกาสในการบอกเป้าหมายใหม่ของปีหน้าได้สร้างความชัดเจนเพื่อให้พนักงานได้เตรียมใจ และเดินไปด้วยกันส่วนข้อ 4 เราได้สร้างทีมในฝันสร้าง Dream Team ได้กระชับความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องคนเก่าคนเก๋าคนแก่ได้เปิดใจได้เปิดมุมมองผ่านคนอื่นได้มองเห็นในมุมอื่นๆในมิติอื่นๆที่จะทำให้ความสัมพันธ์กระชับขึ้นแน่นแฟ้นขึ้น บางทีเราอาจจะได้ทีมใหม่ๆเกิดขึ้นผ่านกิจกรรมนี้ และสุดท้ายข้อ 5 ขาดไม่ได้เลยคือกิจกรรม team building คือสีสันของความสนุกบรรยากาศโลดโผนผ่านกิจกรรมผ่านการบรรยายของวิทยากรได้สร้างสีสันให้เกิดมิติใหม่ๆได้ผ่อนคลายในมิติอื่นๆที่ไม่ได้ที่นอกเหนือจากการทำงานกิจกรรมนี้เองที่ทำให้พฤติกรรมองค์กรจะต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนไปอย่างโดยสิ้นเชิงมีการทำให้เกิดความถี่ได้เกิดอย่างเหมาะสมต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการทำกิจกรรม team building คือการสร้างทีมถ้าเรามีอาการขององค์กรที่เราเรียกว่าองค์กรเป็นพิษวัฒนธรรมองค์กรเริ่มแย่หรือไม่มีวัฒนธรรมองค์กรหรือกำลังที่จะสร้างเป้าหมายให้กับบริษัทเป้าหมายที่จะพาทุกคนเดินไปสู่จุดที่เราเรียกว่าจุดที่ทำกำไรสูงสุดและพนักงานได้รับประโยชน์สูงสุดแล้วเราต้องการที่จะสื่อสารให้กับพนักงานทุกคนผ่านกิจกรรมที่เราเรียกว่า Team Building 10 กว่าปีที่สุกิจไทยทอล์คเรามีบริการที่เราเรียกว่า OD หรือ Organization Development การสร้างกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า Team Building คือตัวหนึ่งที่เรามีบทบาทในการสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดให้กับองค์กรต่างๆทั้งในและต่างประเทศที่ทำให้วัฒนธรรมขององค์กรได้กระชับขึ้นมากขึ้นความสัมพันธ์ของคนในทีม ได้มีกิจกรรมดีๆที่แฝงไปด้วยปรัชญามุมมองจิตวิทยาสังคมค่านิยมขององค์กรได้ถูกนำมาเผยแพร่ผ่านกิจกรรมนี้ถ้าท่านสนใจติดต่อลิงก์ข้างล่างนี้ผ่านสุกิจไทยทอล์ก แล้วพบกันครับ